สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครซันในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางซันได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางซันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางซันได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทางซันได้นะครับนั่นก็คือเมลิซ่าเพราะว่าตัวละครเมลิซ่าเนี่ยเป็นนักยิงที่ดูแลตัวเองได้ดีนะครับจากพวกตัวละครที่เน้นการโจมตีระยะประชิดนะครับเพราะว่า ulti ของเมลิซ่าเนี่ยสามารถสร้าง barrier ได้นะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเข้ามาประชิดเราได้แล้วตัวละครซันเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ต้องเข้าระยะประชิดนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าเมลิซ่าเขากด ulti กลาง barrier มาเนี่ยซันจะไม่สามารถเข้าไปทำ damage ใส่เมลิซ่าได้เต็มที่นะอาจจะต้องยืนรอให้ ulti เมลิซ่าหมดก่อนนะครับแล้วระหว่างที่เรารอ ulti ของเมลิซ่าหมดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เมลิซ่าเขาจะปิดเราก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาคงไม่ยืนนิ่งๆแน่นอนนะครับเมลิซ่า แถม skill สองของเมลิซ่าเนี่ยก็ค่อนข้างหนืดเลยนะครับแล้วก็เป็น skill ที่ทำให้เมลิซ่าเนี่ยสามารถตีได้หลายเป้าหมายนะและ skill ที่หนึ่งเนี่ยนอกจากจะเอาไว้ combo แล้วก็ยังสามารถเอาไว้ใช้ในการหนีได้อีกด้วยนะครับ ตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางซันได้ครับนั่นก็คือลูบี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครลูบี้เนี่ยมี ซี ซี ที่ค่อนข้างแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่สองหรือว่า ulti แถมยังเป็นตัวละครที่เปิดทีเผลอได้ค่อนข้างน่ากลัวด้วยนะครับไม่ว่าจะ ulti flick เข้าไปหรือไม่ก็ ulti flick รวบออกมาก็ได้นะครับทำให้เวลาที่เราเจอลูบี้เนี่ยเราต้องหลบระยะ flick ของเขาด้วยนะครับหลบแค่ระยะ ulti ของเขาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะ แล้ว ซี ซี ของลูบี้เนี่ยไม่ใช่ ซี ซี เดี่ยวนะครับทำให้เหมาะสำหรับการที่จะเอาไว้เคลียร์ร่างแยกของซันได้เหมือนกันนะครับแล้วลูบี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดูดเลือดแรงมากๆนะครับทำให้ลูบี้เนี่ยสามารถยืนใน fight ได้ค่อนข้างนานนะครับถ้าอีกฝั่งเนี่ยไม่ออกตัดเลือดหรือว่าลูบี้ไม่โดน ซี ซี ขัดนะครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ป่วนมากๆนะครับลูบี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางซันได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางซันไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกเกราะโบราณชุดเกราะใบมีดวายุพิภพแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทางซันไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางซันได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางซันนะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นและกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop โอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมหยิบซันเนี่ยมาลองเล่นตามนักแข่งดูนะครับแต่กลัวว่าทีมเนี่ยจะไม่สมดุลก็เลยให้เพื่อนผมเนี่ยไปเล่นป่าแทนจริงๆป่าเนี่ยอยากได้มาเป็นอิซุนชินนะครับแต่ว่าโดนแบนครับไม่หลุด ตอนนี้ก็เลยได้โรเจอร์มาแทน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า solo rank เนี่ยซันเลนทองผมไม่ค่อยแนะนำจริงๆนะ จริงๆมันก็เล่นพอได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าเพื่อนเราเนี่ยจะหยิบตัวไหนมาเล่น ทางที่ดีก็หยิบตัวตามปกติดีแล้วนะครับ ตอนนี้คิมมี่ยังไม่โผล่ map นะครับ น่าจะมาถึงแล้วแต่แค่ยังไม่โผล่ ตัวเราระยะสู้เขาลำบากนะครับ ในช่วงต้นเกมก็จะไม่รีบอะไรมาก แต่ไม่ใช่ว่า skill เราเนี่ยจะไม่มีประโยชน์นะ ก็เอาไว้ใช้ตอดคิมมี่ได้เหมือนกัน แล้วเขาตัดปูก่อนเลยครับคิมมี่ รู้ว่าเราเล่นได้ยากนะครับ ก็เลยรีบเอาทรัพยากรไปก่อน
軟弱だな。
โรเจอร์เราจบล่างนะตานี้ มีสิทธิ์ป่าเขาจบบนเหมือนกันครับ
邪魔するな。
ตาเวียขึ้นมาเรียนบนครับ เวกซาน่าเราก็ขึ้นมา เดินลึกไปหรือเปล่าครับเวก
俺様の意志は岩のように強い。
คิมมี่ก็ลึกเหมือนกัน
早い。
ข้างบนสามครับ มาเยอะมาก อาใครจ่ายหิน อามอนเอาปูทองไปแล้วครับ น่าจะไปเอาเต่าต่อ ถ้าคิมมี่เคลียร์ creep เสร็จเนี่ยมีสิทธิ์คิมมี่ไปเต่าเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่สู้นะ คิมมี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไม
俺様と戦いたいやつはそこに並べ。
ตอนนี้ตังเราตามอยู่ร้อยสี่สิบห้า ก็ในช่วงต้นเกมอยู่ครับ ยังวัดอะไรไม่ได้มาก
山がそびえ、それがあるべき。
กะจะทำให้เขาลาดคีปทองไม่ได้นะ แต่ก็ยากครับ
これいいな。
ผมฝืนปูเลยนะครับ
千変万化。受け取れ。
เขาถึงกับจ่ายฟิกมาเลยนะครับคิมมี่ ไม่คิดว่าเขาจะเล่นสุดขนาดนี้ เขาน่าจะคิดว่า spell หินของเราเนี่ยยัง cooldown ไม่เสร็จ ก็เลยกล้าเล่น แต่ spell หินมัน cooldown ไม่ได้นานมากนะครับ อามอนมาด้วยครับ เลนล่างก็สองคนครับ ถ้าเอามอนเล่นผมว่าน่าจะได้ครับ
どこにでもいるぜ。
โอกาสรอดยากครับโดนยุยุจากเบลิลิก แล้วซีซีนานมากนะครับเบลิลิกเนี่ย เพื่อเราได้ปูนะครับ อะใครลงไปกลาง
猿に休みはないのか。
ได้เคียวสโลมาแล้วครับ เต่าจะเกิด ผมคงไม่ได้ไปเต่านะ
喧嘩を売る猿を間違えたな。
จิมมี่ออกตัดเลือดมาก่อนครับชิ้นแรก น่าจะไปแล้วครับ เจอแล้วครับคิมมี่อยู่เลนกลางเราก็ตีป้อมครับผมว่าได้ป้อมเพราะว่าซันเนี่ยตีป้อมค่อนข้างเร็ว ประมาทไม่ได้นะครับซันตีป้อมเนี่ย ถ้าไม่ดูเนี่ยแป๊บๆก็โดนจบบ้านแล้วครับ
受け取れ。
เขาน่าจะขึ้นมากันแล้วครับ เราก็จะไม่หิวมากครับได้ป้อมหนึ่งก็ถอยพออย่าไปฝืนเยอะครับรอมีไอเทมแล้วก็ค่อยเล่นทีเดียว
受け取れ。こそ泥、逃がさないぞ。静かで綺麗なところだな。
ตอนนี้เงินเรานำอยู่สามพันห้าร้อย ถือว่าโอเคนะห้านาที ป้อมล่างเกือบได้
受け取れ。俺様は猿のようじゃない。
ฮะเหมือนเห็นอาไคแวบๆในแมป
やるべきことを見つけたんだ。
ทำไมมันเงียบแปลกๆ
どこにでもいるぜ。
อาไคมาหลังแล้วครับผมโดนล้อมแน่เลยถ้างั้น โอ้แล้ว skill ผมใช้ไปแล้วด้วยไง
捕まえたぜ。
ขาป้อมเลยฮะ
戻ってきたぞ。
ตอนแรกเนี่ยกะจะไปเปิดคิมมี่พอเห็นอาไคเท่านั้นน่ะก็ถอยไม่ทันแล้วครับ โดนเขาล้อม แล้วเพื่อนเราได้อาไคมา อย่างนี้ก็เต่าสบายอยู่นะไม่มีอาไค
ぜ。
โรเจอร์ได้เต่าไปสามตัวแล้วครับ
白龍の老いぼれめ。自分で勝手に行くならまだしも、俺様に俺を頼むだと。
แล้วจูเลียนรอดหรือเปล่า แล้วจูเลียนเก็บอัลมอนด์ได้ครับ
Outplay.
ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ตรงบัฟส้มกันหมด
仲間は二度と裏切らない。
แล้วคิมมี่โล่งเลยครับ หินหลังสองสวยๆ เอาป้อมต่อเลยครับ ไฟนี้เราได้มาเยอะมาก อามอนจะมากันป้อมแต่มาคนเดียวครับกันยากอยู่แล้วแถมเราเป็นซันด้วยครับ โอ้โหยังโดนต่ออีกนะ
軟弱だな。
การจะขอแค่เลือดคีฟครับร่างปลอมดันไปตีได้บัฟเฉย แล้วเขาอยู่กันครบเลยครับ
ここは俺様の縄張りだぞ。
ไม่น่าเล่นเลยนะมุมนี้
どこにでもいるぜ。
เราไปเล่นใกล้หน้าบ้านเขาเกินนะครับก็เลยโดนศัตรูเนี่ยเปิดก่อน
まずこの如意棒に行ってやれ。
ระวังมีคนดักนะครับ
受け取れ。
อาใครเพิ่งมาส่วนอาร์มอนนี่อยู่ไกลเลยครับ
何のロードなんだ？
ตอนนี้เงินผมเนี่ยค่อนข้างน้อยเดี๋ยวฟาร์มเพิ่มแป๊บ
退屈なものだ。想像できるか？
เดี๋ยวผมขอรีบเคลียร์ creep เคลียร์ buff นะครับกลัวว่าศัตรูเขาจะได้ไปในล่างถ้าไม่มีใครมากันนี่ป้อมแตกแน่นอน
Superb tanking!
แล้วอาร์มอนลงมากันแล้วครับ อย่างที่บอกครับเจอซานนี่ปล่อยป้อมไม่ได้ครับต้องคอยสังเกตตลอดเวลา
Follow Lord. I'm low on H P.
หลอดเข้าเลนบน น่าจะได้นะครับเขามารับลึก
どこにでもいるぜ。
แต่คิมมี่หายไปเลยครับ
もっと仲間を連れてかかってこい。
ป้อมกลางต่อ
Superb damage!
และได้อาไคมาอีกตัว จริงๆอยากได้ป้อมในของเขาเนี่ยสักป้อมหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องฝืน เขาเปิดตามาแล้วครับถอยยาว รอหลอดอีกตัวก็ได้ครับ
俺様と戦いたいやつはそこに
Understood.
ยังไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปก่อนครับช่วงนี้
並べ。受け取れ。これいいな。はっ、邪魔するな。
ตอนนี้ไอเทมผมยังไม่ครบเลยนะครับ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง
受け取れ。
เรามีสาบเป็นหินแล้วนะ ถ้าจะเล่นก็เล่นได้ครับ
Launch attack! Understood.
猿に休みはないのかい。受け取れ。
จูเลียนกำลังเนียนนะครับโดยเขาเช็ค
俺様の意志は岩のように固い。
โอ้โหซาเวียเกือบโดนซาเวียยิงต่อเลือดอีกแล้วครับ และถ้ายิ่งปล่อยไปนานๆเนี่ย damage ซาเวียคือแรงเวอร์
Initiate retreat! Request backup! Battle spell is ready.
山がそびえ、川が流れる。それがあるべき姿だ。
ได้อาใครแล้วเอาหลอดเลยก็ได้นะครับ
Brilliant tanking!
ยังไม่เห็นศัตรู เหมือนจะมากันแล้วครับ
Lord Slayer!
ตามอามอนได้นะครับ
Epic outplay!
天変万化。
ออกสเก็ตดาวมาก็รอดค่อนข้างยากครับ ต้องบอกว่าซันเนี่ยถึงตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับระยะเขาไกลพอสมควร
髪の毛が猿のか。誰だろうな、そんなおとぎ話みたいなことを言うのは。
เจคีฟรอหลอดมา แล้วเขาเหลือกันแค่สองคน มีอาร์มอนจะเกิด
どこにでもいるぜ。
นี่ถ้าคิมมี่เล่นต่อนี่ผมกะโดดเข้าไปเลยนะครับ
俺様の意志は岩のように固い。
เร็กซาน่าเราไม่รอดแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จบได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้ายังจบไม่ได้ก็ต้องรอไปก่อน
受け取れ。
Team destroyed a turret.
โอเคครับคิมมี่เขาไม่มีฟิก
受け取れ。
โรเจอร์เราไม่น่ารอดนะครับโดนปั่นเข้าไป
受け取れ。
ไม่มีจังหวะให้ตีบ้าเลยนะครับ ผมว่าไม่ค่อยดีละถอยดีกว่า
Superb control. Ally has been slain. Initiate retreat.
永遠の命かセル天眼か。
แล้วเขาออกกันมันลึกมาก ได้มาสอง
Double kill. Shut down.
โอ้โหเกือบได้ครับคิมี่ ดีนะ ulti ไม่โดนเพราะว่าถ้า ulti โดนเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วครับ skill ผมยัง cooldown ไม่เสร็จเลย
仲間は二度と裏切らない。
เขาเปิดตามมาครับถอย ถ้าจะเอาชัวร์ก็หลอดอีกตัว
白龍の老いぼれめ、
มี buff ไหม
自分で勝手に行くならまだしも。
buff เขายังอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามีศัตรูมาหรือยัง มีอาร์มอนมา buff ม่วง
天地をひっくり返してやる。
ผมเตรียมเกาะเกิดไว้ก่อนดีกว่า จูเลียนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะกำลังดันป้อมอยู่เลยครับ เขายังไม่กลับกันนะเนี่ยมีสิทธิ์จบได้
どこにでもいるぜ。
งั้นผมยื้อให้จูเลียนเลย แล้วไม่ต้องกลับครับ และจูเลียนลูดป้อมยาวๆจังหวะอย่างดีเลยครับจูเลียน เมื่อกี้ fight สี่ห้าก็จริงครับแต่ที่โดดเข้าไปนี่คือไม่กะชนะ fight แล้วนะ กะจะยื้อไว้อย่างเดียวครับศัตรูเขาไม่ได้รีบกลับไปการป้อมปล่อยจูเลียนไหลยาวก็คือจบเลยครับน่าจะกำลังโฟกัส fight ตรงหน้าอยู่ก็เลยไม่ทันสังเกต ตอนนี้ค่าเจ็ดนะครับตายสามแล้วก็ assist สิบ ทำ damage ไป ห้าหมื่นสองพัน ถือว่าแรงใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเข้าร่วม fight ได้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับตัวเราระยะไม่ได้ไกลนะครับถ้าจะเล่นนี่ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะว่าถ้าเล่นโซโล่เนี่ยจริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามาโซโล่เนี่ยเราไม่รู้ว่าทีมเราเนี่ยหยิบตัวละครอะไรมามันจะเหมาะหรือเปล่ามันจะสมดุลหรือเปล่าที่จะมาเล่นในแมตช์นั้นนะครับตีป้อมไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แทงไป สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็เข้าร่วม fight ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.